โดยปกติทุกคนก็จะมี ไลน์ นะครับอยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับเราเรียกว่า ไลน์ ใน PC นะครับ แล้วก็ทุกครั้งเนี่ยที่เรากำลังใช้งานอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็น Presentation ของ PowerPoint หรือ เรากำลังปล่อยจอคอมพิวเตอร์ว่างๆไว้นะครับ อันนี้เมื่อมี Line Message โผล่ขึ้นมา Line มันก็จะเด้ง ขึ้นมานะครับ พร้อมทั้งมีเสียง นะฮะแล้วก็เป็นตัวหนังสือเนี่ย ให้เราเห็นอย่างชัดเจนเลย นะครับทุกครั้ง เมื่อมีใครส่ง Message ใน Line เข้ามาหาเรา นะครับเราจะเห็นข้อความอย่างเงี้ย โผล่มาเป็นระยะระยะแล้วก็มันอาจจะรำคาญ แล้วก็เราก็ไม่อยากจะเห็นเป็นข้อความ วิธีการนะครับทุกคนก็เข้ามาที่ Line นะครับ แล้วก็จะมีปุ่ม3ปุ่ม Setting ตรงนี้ นะครับ กดคำว่า Setting เข้าไป นะครับเราจะพบหน้านี้ เข้ามาตรง Notification นะครับแล้วลองดูว่าพวกเราทุกคนนะส่วนใหญ่ก็จะติ๊กไว้3ช่องแบบนี้ อันนี้ผมจะมาลองทดสอบดูนะครับถ้าเราติ๊กคำว่า Sound Notification ออกไป นะครับ ตอนนี้เนี่ยข้อความที่ขึ้นมา เราจะไม่ได้ยินเสียงอะไรแล้ว นะครับข้อความที่ขึ้นมาทุกอันจะเงียบ ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย นะครับ อันนี้ถ้าเราไม่อยากให้เห็นตัว หนังสือ นะครับ เราก็ติ๊ก ถูกตรงนี้เอาออก ไม่โชว์ preview เห็นไหมครับคราวนี้มันจะเขียนว่า you have a new message ทุกครั้งเนี่ยจะเห็นแค่ว่า you have a new message แต่ไม่สามารถจะอ่าน message ได้นะครับลักษณะหน้าตาเป็นแบบนี้ นะครับดังนั้นก็ ถ้าต้องการ ปรับ ใน PC เพื่อไม่ให้เห็น message ที่ขึ้นมา ก็แนะนำว่าให้ทำ ตามนี้นะครับมันก็จะรบกวนเราน้อยลง เราก็จะทำงานทุกอย่างได้อย่าง ราบรื่น มากยิ่งขึ้นลองนำวิธีนี้ ไปใช้กันดูนะครับ